อุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ วันนี้มาทำการแสดงอยู่ที่บ้าน อีหล่ำนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้ก็มาฟังเสียงไอ้เจ้าตู้เทิร์นโปรอีกครับนี่ จิ๊บเทิร์นโปรยี่สิบเอ็ดนิ้วครับตู้น้อยๆแข็งๆนี่นะครับ เป็นเซตของออนทัวร์สี่นะครับเซตนี้โอ้เปิดตะแกรงโชว์เลยเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งครับ ว่าในตู้มีอะไรบ้างมีกี่ดอกนะครับ แต่เวทีนี้เป็นเวที เอฟ หนึ่ง นะครับ เนื่องจากตู้ เอฟ หนึ่ง ติด ติดงานงานลำเลียงอยู่อุดรมืออื่นครับ ทำการแสดงมืออื่นเกรงว่าจะไม่ทันก็เลย เอาไอ้ตัวนี้ครับออนทัวร์สี่ครับ จากบริษัทจิ๊บครับมาใช้ เป็นงานกฐินนะครับวันนี้ อ่า ออนทัวร์สี่ครับตู้ เวที เอฟ หนึ่ง ครับ ป้าย เอฟ สอง ตอนนี้ก็รอติดตั้งนะครับ เนี่ยสายันกำลังเอา power มา ถอย power ใหม่นะครับวันนี้ โอ้มาเบิ่งมาเบิ่งครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปแดงได้ครับยี่สิบเอ็ดนิ้วตู้น้อยๆตู้นิดเดียวครับ นี่ครับ หันดอกขึ้น เอากดลง เป็นสองหนึ่งสองหาบอจิบนี่ ทำไมไม่โฟกัสข้างในอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่โฟกัสอะ น่าจะเป็นรุ่นสองหนึ่งสองห้านะครับจิ๊บตัวนี้ โอ้โหสิบ เสียงกลางสิบนิ้วครับ มีสิบนิ้วแปดนิ้วแล้วก็ไฮครับ สิบนิ้วสองดอกแปดนิ้วสองดอกไฮสองดอกครับเป็นตู้สี่ทางนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับขึ้นไปดูกันเลยครับว่า มันเป็นยังไงครับตู้สี่ทาง นี่ครับมาดูหน้าตาของไอ้เจ้า เขามีชื่อว่าท็อปสิบนะครับตู้ตัวนี้ท็อปสิบ ใบหนึ่งสี่หมื่นกว่านะครับ นี่ตอนนี้ยังไม่ใส่ตะแกรงนะครับ มาดูหน้าตามัน นี่ดอกสิบนิ้วครับนี่ นี่ดอกสิบนิ้ว มามาคือว่าพวกกันล่ะ นี่ดอกสิบนิ้ว แล้วก็จะมีไฮ อาเลไลอาเลครับเป็นทรงไลอาเลสองดอกครับนี่ครับ ไฮสอง นี่ตรงนี้คือถอดไฮออกเอาไปเปลี่ยนบอยแหลม นี่ครับแปดนิ้วจะอยู่ข้างในครับ เหลื่อมๆนะครับดอกแปดนิ้ว มีแปดนิ้ว สิบนิ้ว นี่ครับแปดนิ้ว สิบนิ้วแล้วก็ไฮ หนึ่งใบนะครับจะใช้ power อยู่สาม channel ครับ ตู้หนึ่งใบใช้ power อยู่สาม channel คือเป็น low mid แล้วก็ high ครับสาม channel แล้ว channel ที่สี่คือเบสครับ จะกลายเป็นตู้สี่ทางทันทีครับ ซึ่งสายที่ใช้ก็จะสายสี่เส้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหกเส้นนะครับ ต่อหนึ่งตู้หกเส้น สุดจริงครับ เสียงก็ต้องสืบครับ ไอ้ตัวเนี้ย Top สิบนี่ครับนี่ซื้อมานี่ Top สิบ ที เอ็น มันสุดครับ เสียงใสใสปิ้งครับกลางแหลมชัดมากครับตัวนี้ เดี๋ยวเราฟังเสียงกันนอนครับว่ามันสัดทำไดนี่ใส่ตะแกรงแล้วก็งามเลยเฮ้อลงได้แล้วบัดนี้ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้วิศวกรกำลังซักอยู่ครับ นั่งซักอยู่ มากันจะคนนี่สี่คนนี่บ่
ครับผม
โอ้เกินรถเวทีอยู่ไหนล่ะ
รถที่ที่วะครับรถที่ที่จอดอยู่ข้างหลัง
เอาเขาโอ้โอ้บ่ข้างในบ่โอ้ยแต่น้องมันมาแต่ว่าเด้อคนสี่คน
มันสิว่ามาสามจะถามสี่ครับ
เออเวทีบักใหญ่บักโตใส่มาสี่คนเนี่ยสี่คนครึ่งคานไฟมีเนียมแท้ครับ
ได้สาม
แต่ใช้ไปเรื่อยๆมันจะโค้งครับ เพราะว่าหม่องขอต่อมันสิหลวมหลวมมันก็จะโค้งครับมีเนียม มันบ่มันบ่คือแบบเอาเหล็กส้นกัน เป็นแป้นตอนนี้จะเป็นแบบอะไรอะคืออย่างเป็นจ้อยนะครับ มันจะโค้งใหม่ๆมันจะบ่โค้งครับแต่ว่าเวลาใส่ไปใส่มามันตรงจ้อยอะครับ มันจะหลวมหลวมมันก็จะความห่างของอันนี้มันก็จะเห็นมันโค้งมันดีครับ แล้วก็มันแพงไปลงไปข้างล่างมาเลยโอ้ไฟสวยๆครับจาก เอส พี อี ครับ ทั้งระบบเลย นี่น่าจะเป็น strobe นะครับ อันนี้ front หน้า front front fill ไอ้มอนิเตอร์ครับ ดูครับมีแต่ เอส พี อี ทั้งนั้นนะครับ อันนี้ rack beam beam สามร้อยอันนี้ก็น่าจะเป็น rack beam เหมือนกันครับสามร้อย splitter นะครับไว้คุมพวกไฟผ้าไฟสีต่างๆครับเป็น splitter จาก เอส พี อี เหมือนกันครับ stage box นี่ power คุมพลังครับ มีแค่นี้บ่น่าไม่น่าใช่ครับ เพราะว่ากำลังเอามาเสริมทับอีกอยู่ อ๋อครอบ ครอบสองร้อยหรือครอบสี่ร้อยครับนั่น โอ้ สปอตไลท์มันคือแรงแรงใช่ ครับการต่อตู้นะครับจะใช้ จะใช้ power หนึ่งแท่นเป็นข้างละสองดอกครับนี่ครับต่อเป็นสอง channel หนึ่ง channel ได้สองดอกน่าจะโหลดที่ ที่สี่โอห์มครับ power มาแล้วบ่ดู power ดู power
จมยังเลย
ทำงานไปทำงานไป
จมยังเลยนี่
โอ้โหเครื่องปั่น ขุมพลังจากจิ๊บโอ้ เอ็น พี อี
หันใจบ่ทัน
หันใจบ่ทัน มันแล่นเร็วกว่าป่ะ ตัวใดครับกลางตัวใดครับเบียด
กลาง
พ่อมันวะ
บ่
ก็เราก็ลังกันมาอีกได้เห็นอยู่
โอ้ยมาบ่ให้หรอก
ตัวใดว่าเทคมาเอามาอย่างนี้
ทับ
ทับใส่กล้องว่าเทคคัก
บ่
เห็นไปรับกับเสียโอมอยู่ เอ็น พี อี เขายาครับเขายา ฟ้าฟ้าครับมาตั้งแต่ตะวันท่านแล้วอยู่ครับ
โอ้ยอีพ่อเอ้ย
เฮ็ดหยังอยู่ครับงานบัดมือครับงานมีขี้บ่อย
เมื่อคืนตั้งในสั้นเดียว
เป็นหยังนอน
เขาลืมขอต่อ
ดีมากครับ
กลับไปเอาอยู่โกดังหุ่น
ดีมากใครไปเอาให้
ไปเอาเอง
ขั้นไหนล่ะ
ยังยอม
โอ้เงือดไหล
เพิ่นอยู่
อ่าใส่บักดีแปดร้อยนี่บ่ครับเบียด <laughs>
ไม่เคยฟัง
เคยฟังแล้วก็ ก็ให้เบิ้งไงมา มันเหลือเสื้อนะครับ power วัตต์น้อยๆนี่ครับขับเทิร์นโปรได้ครับ
เออ
<laughs> ไอ้กลางแหลมครับ จากจิ๊บครับแกนอินเตอร์โปรดัก รุ่น จี พี หนึ่งสองศูนย์สี่ครับ แล้วก็หนึ่ง สี่ศูนย์สี่ โอ้คาดดีตัวนี้ ตัวนี้คาดอย่างนี้คาดดีขึ้นกัน เดี๋ยวสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ครบครับ สาม channel โอ้สามแท่นสิบสอง channel สิบสองสองเป็นยี่สิบสี่ นี่แหละ สิบตู้สิบเอ็ดตู้ หนึ่งตู้ เดี๋ยวเดี๋ยว สามทาง หนึ่งตู้ สองตู้ สามตู้ สี่ตู้ เดี๋ยว สอง สี่ หก แปด อ่า power นี่ได้แปด แปดใบนะครับ เพราะว่าต่อข้างละ channel ละสอง สองตู้ กลาง mid high นะครับ กลาง mid high กลาง mid high ได้แปดตู้ครับ แต่เอามาสิบแปด ก็มาสิบเอ็ดตู้นะครับ เอามาเปิดแค่แปด ที่เหลือเอามาโชว์นะครับ เพราะ power ไม่พอ <laughs> ซ้ำนี่ก็ ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วครับกลางละแปดนี่ผมบอกเลยว่า การันตีได้ว่า เสียบดากครับเพราะว่ากินตำบักฮง <laughs> โอ้ มันเหลือก็เอาถิ่มเนาะ เดี๋ยวฟังเสียงกันนอนครับ อ่ะ รอฟัง
อ่ะเสาร์นาทีครับไปแล้ว เธอลืม
เช็คเช็คเช็ค
แท็กซี่ไว้ใน
โอเคครับ
กระเป๋า
อ่า เพลงหลบลิขสิทธิ์
ไมค์ตัวนี้ดังแล้วนะฮะ
อะ
เช็คเช็คเช็ค
อะไรก่อน
ไม่ตัวนี้ดังแล้ว
ดังแล้วดังแล้วครับไมค์พี่เกิ้ลดังแล้ว
เอาลองฟิตไมค์พี่ขึ้นนะครับมาลองซาวไมค์พี่ขึ้น
อันนี้ไมค์พี่เกิ้ลนะครับเดี๋ยวพี่เกิ้ลมานะครับ เดี๋ยวพี่เกิ้ลมาลอง sound นะฮะ
อ่ะ เอา sound ดีกว่ายังไม่ได้เลย ชื่อ มันมันมันหลายๆอย่าง มีการปรับนี้ก็เลย นำหาอยู่ปลั๊กอินกับผมมีการใส่ก็เลยกลายเป็นเสียง อันนี้มันใช้ใบพัด แล้วก็มีการหลอกล่อซึ่งนะครับใส่ปลั๊กอินมากนะครับ
โอ้หนึบมากครับหนึบมาก โดนปลั๊กอินเข้าไปหนึบไปเลย
เราจะ mix เสียงไม่เกินอีกสิบนะครับก็จะเสร็จนะครับ สิบนาที อีกสิบชั่วโมงก็ไปแล้ว
โอเคครับ ได้พ่อพ่อได้เราไปครับที่เอิญเพิ่นมาเปิดงาน
ชื่อว่าเธอชื่อชื่อ
เปิดงาน
เอาอีกเพลงหนึ่งนะอาจารย์ อาจารย์ยาวเอโคแล้วนะครับ
ครับครับครับ
เอาให้บอกให้ไส้ให้ไส้
เอาเอาฝากใจใส่ท่านตะวันก็ได้ครับอาจารย์เฮา
เอาเพลงกระซ่านะอาจารย์
เพลงช้าเหรอ
ครับครับ มือมิกแก่แล้ว ปันมือมิกมือมิก
คิดฮอดคิดฮอดยางแห้งเอา หอดแฟนเก่า ที่เคยก็โซ่ก็แล เตือนอายในเดือยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสิอายเบาเบา แน่เดือยามเธอมีแหงเจ้าบ่าวมันตาหน้าตากะลอมันลั่งเข้าบังใจน้องมันแค่บางบางที่ขึ้นเขาไขว่มันกักเลขแบ่งเอ้า เป็นไอ้บ่นาหน้าตาบ่พานหำกะบ่ใหญ่บ่มีหยังที่เราใจคือกับเจ้าบ่าวที่เขามาแต่ง เมื่อแรกนี่ลาเขาสิเปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าจนซอดแจ้งคิดแล้วจังแม่นแสลงใจ แซ่บใจมีแซ่บดีมีแหงอย่าลืมไอ้ไหนได้ขึ้นสวรรค์สั่งไหนเอิ้นอ้ายในเด้อยามเธอมีแหงขึ้นฮอดอ้ายในเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดโซ่กอดเอ เดินอายในเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสิอายเบาเบา แน่เด้อยามเธอมีแหง มาเด้อมาดามมีมีเด้อ เชิญว่าทางหยอกนั่งฟังเอาตะเวนกับมือนี่ ลืมลงไปอีกเนี่ยยังกระได ข้ามูฟอนตัวตัว ขึ้นฮอดอายในเด้อยามเช้ากอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดโซ่กอดแอ เอิ้นอายในเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์กับเขา เอิ้นสิอายเบาเบา แน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าบ่าวมันหน้าหน้าตากะลอมันลำพอบังใจน้องมันแค่บางบางที่ขึ้นเขาไขว่มันกัดได้แบ่ง เงินไอ้บ่นาหน้าตาบ่พานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังที่เราใจคือกับเจ้าบ่าวที่เข้ามาแต่ มือแรกนี่ลาเขาสิเปิดฉากทำการแสดงติดตับเจ้าจนซอดแจ้งคิดแล้วจังแม่นแสลงใจ แซ่บใจมีแซ่บดีมีแหงอย่าลืมไอ้ได้ได้ขึ้นสวรรค์สั่งให้เอิ้นอ้ายเด้อยามเธอมีแหงขึ้นฮอดอ้ายเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดโซ่กอดเอง เอิ้นอ้ายเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์กับเขา เอิ้นสิอ้ายเบาเบา แน่เด้อยามเธอมีแหง เอิ้นสิอ้ายเบาเบา แน่เด้อยามเธอมีแหง แม่ห้างแม่ห้างแม่ห้าง โสแดนเสียงมา เฮ้ยเชิญ เจ้าเจ้าอีหลาเจ้า ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะฮะ เต็มใส่จังแล้วมันเยอะไปห่างจังเต็มตาตอนนั้นนาอายุเอาไว้ลำเดิน สาวสองสองนานานาก็ดีนะมีเสน่ห์เป็นของเจ้าของเดินเดินก็พร้อมกันไปน้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดินก็ไปน้องมาได้ไงกันจับฉันมาจับถึงใจของใดละนัวหังเป็นไฟของนายแหลกลานเราไปน้ำมันน้ำว่ามันนายเดไม่ห้างมาเสน่ห์ที่กับสาวนักเรียนโมไม่ห้างยังเจ้าจับกับสาวนักเรียนโม โอ้น้อยตอกน้อยจันสาวไม่ห่างคนงามคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนแต่สร้างมาทำมาดาวนั่นเอ่ยแล้วนั่นเอ่ยเคยไปเอาเคยบอลกับโบมาเป็นแค่งาแค่ไงฮะจะไปเขาบอกบังได้นอนเลยให้พักเสยไม่ห้างคนไทย สบายใจมาเดินไกลพูดคุยป้าเบาสวยๆไม่ชอบประตูนี่ก็โหเลยน้องให้เห็นเครื่องเป็นไม่ห้างแต่ว่าได้ห้างคือกันทองสงการแต่ลงมาพอจะดีนี่น้องก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่แสงนิยมมาอยากแลอยากลุ้นอยากชมอยากชมเป็นผู้สร้างสมไม่ห้างไม่สาวตาจุกเป็นหนึ่งในล้านก็ได้แล้วที่มีรักที่พัดมาบอกเป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย เอ๋ยบอกว่าสาวแม่นางนางที่ดาอีหลีเดือสมประการนั่นนี่เป็นสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยถึงจอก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 ถึงจอกถึงจอกถึงจอกจอกจอกรุ่นไหนมาไหนคนมาตามสางมันบ่พังแต่สางมันบ่ห่างจักกะทอในหนวงมีอย่างนั้นที่ดีกับแม่
นะครับ ไม่น่าเชื่อครับ เอ็น บี เอ แปดร้อยวัตต์นะครับ ขับกระเดื่องเอ้ยขับเบสครับตู้โลได้ยี่สิบเอ็ดนิ้ว เช้าละสองดอกนะครับ นี่ดูครับดู ไม่ต้องใช้ของแรงครับก็ดังดีแล้วครับ
สาวแดงมาค่ะ แดงกับโบแดงแดงกับโบแดงแต่ขาอีที่บ้ากับแดงนะ
ไปดูด้านหน้าครับไปด้านหน้า
สู้เด้อสู้เด้อ เฮ้ยเชิญเชิญ เฮ็ดจังไหนเด้าอยู่บ่ เตยอย่างเดียวไปเลย มาลุกขึ้นฟ้อนกันตัวมันจังสิมีแห้งใจเตยมามาลุกลุก ได้มาพบคนงามซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาบานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาจะสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายก็ฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีได้เห็นใจ อายนี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใสอย่างแต่น้องคนนี้ว่าเห็นใจหรือตีว่ายากจนคนบ่มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแทนอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนนี้ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์ เชิบเชิบ สาวเหลี่ยบ้านหน้าครับพิเศษพี่น้องบ้านเฮา เฮ้ยเฮ้ย เชิบเชิบ ได้มาพบคนงามซื้อสาวเหลี่ยโอ้สาวเหลี่ยบ้านนา ตาบานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวเหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมเปล่งสีอายก็ฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีได้เห็นใจ เพื่อนวิถีชัยสวัสดีครับ เหนื่อยแต่ไม่เคยท้อเหนื่อยพอก็ยังจำไม่ยังฟังติดอยู่ในหัวใจวิถีชัยบ่ลืมเลยนะ หลายคราวที่ท้อน้อยใจในโชคชะตาเมื่อเดินทางสวรรค์นำพาให้ถึงวันนี้ เป็นวิถี ชั แฟนใจไทยส่งให้ใจเลยได้สู่ต่อแฟนใจไทยส่งให้ใจเลยได้สู่ต่อวันยังรอเป็นอยู่ข้างหน้าบ่มีลาท้อถอยชีวิตสุดน้อยบ่เคยปล่อยว่างอีหากยังมีแห่งพยายาม เออ ยังเหมือนเดิมกับภาพที่แฟนมองไปในหัวใจจำได้บ่เคยเปลี่ยนผันคนไอ้รักจากแฟนที่เคยให้กันจากวันนั้นถึงวันนี้ บ่มีสางสา หากตอนอาจเป็นผู้ผาชายสายยังคู่หากตอนอาจเป็นผู้ผาชายสายยังคู่เลือดอีสานบ่ลำนักสู่ยังสู้ไปบ่อายแฟนของไอที่เคยหักสว่างเป็นพลังที่ส่งใจยามพอ พอถึงตอนหมดหวังกำลังจิต ข้าวชีวิตเดินพอกันอยู่ไหน ให้แฟนจำชื่อนี้วิธีใช้ เอาสิ่งใสส่งแรงใจ มอบให้แฟนแฟน ความหักก็ยังคงเหนียวแน่นความหักยังคงเหนียวแน่นตามเลยนั่นเลยถึงล็อกคอยไปหัวใจเกินร้อยเกียรติตามโลหังกับชีหัวใจ ต่อกันสิมีแต่ตีนกา คอยส่งแหงใจบ่ไหลลา บ่ลา ลา เกินวิถีไทยสิงแก้วครับกับสวัสดีพี่น้องครับ เอาเจ้ากันต่อครับ
ชีวิตหงทองชีวิตหงทองลูกทุ่งทองนาสู้ทนฟันฝ่าอุปสรรคมากมายแต่เล็กจนโตแต่เล็กจนโตทำเสียงเลี้ยงกายด้วยความมุ่งหมายอยากเป็นนักร้องดังหลายครั้งหลายคราวล้มลุกคลุกคลานเออ เออเออเออ เออเออโอเคจับนมหน่อย จับนมหน่อยแม่จับนมหน่อยโอ้ เฮ็ดดีเนาะเจ้าภาพก็ได้เนาะ ขอบคุณค่ะ หลายครั้งหลายคราวลงลุกคลุกคลานตามพอสมานไปลำสิ่งลำยาวอดมากกินมากลางขึ้นนั่งหาวฟันอยากเป็นดาวคิดอยู่ในใจอยู่มาวันหนึ่งเหมือนชอเข้าข้างได้พบเส้นทางดังความมุ่งหมายคุณพ่อจ่าทนคุณพ่อจ่าทนละพาเขาท็อปไลน์ฝากในห้างทวีชัยผู้ใจแสนดีฟังเสียงแปลกแปลกฟังเสียงแปลกแปลกชุดแรกจริงจริงเออ ฟังเสียงแปลกๆชุดแรกจริงๆละหนุ่มหมอลำสิงเป็นมันอีหลีอาจารย์เฉลิมพลอาจารย์เฉลิมพลผลักดันอีกทีถึงมีวันนี้ของพงทองขอฝากชุดสอบฝากไว้น้ำเนฝากพ่อ ฝากแม่พี่ปานะ ส่งเสียงลอยลมวนวนอ่อนมาขอบพระคุณทุกทั่วหน้า ที่เป็นแรงใจ หงมาหงสาสวัสดีพี่น้องวัดสุภูสุขคนค่ะเดี๋ยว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 